เอาละครับ สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะครับ ผมอยู่กับ Judong TV นะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับภาคการ์ตูนนะครับ เพราะว่าพี่ออกมาต่างจังหวัดน่าจะประมาณสิบกว่าวันนะครับผม แต่ว่าวันนี้จะพามาเก็บต้นเฟิร์นนะครับ เป็นสายพันธุ์ต่างๆอันนี้พี่ก็อาจจะไม่รู้ชื่อมากนัก แต่ว่ามันมีค่อนข้างหลายสายพันธุ์แล้วเราสามารถหาเก็บได้ที่เนี่ยครับภูเอ้ยไม่ใช่ อันนี้พี่อยู่ที่เขาค้อนะครับผม ก็มันขึ้นแบบเยอะมากครับ แล้วขึ้นตามหลายทางเราไปซื้อที่กรุงเทพก็แพงเนาะนะฮะร้อยกว่านะครับ หลักพันหลักร้อยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บฟรีๆนะฮะ มาดูกันครับ มันเป็นต้นไม้ที่แบบอยู่แบบชื้นๆนะครับ ฝนแบบโดนน้ำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามันหาเก็บง่ายขนาดไหนนะฮะ ตามข้างทางเลยครับ ไปดูกันเลยฮะ เอาละครับ นี่เราเจอแล้วหนึ่งต้นนะครับผม นี่ฮะ ผมเห็นไหมผมอยู่ข้างทางเลย ลองมาดู อันนี้นะเป็นเฟิร์นสายพันธุ์ที่เราเห็นเห็นกันนะ ใช่ไหมที่เขาเอามาใส่ต้นไม้ อ่า ดู แต่อันนี้มันเป็นต้นใหญ่นะครับผม ผมจะไม่เด็ดนะ ผมจะหาต้นเล็กๆนะครับผม มันจะเด็ดง่ายกว่านะฮะ อันนี้ก็เป็นเฟิร์นอีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์อะไรไม่รู้เห็นไหม นี่คือวิถีชาวดอยนะ นี่ไงต้นเล็กๆเนี่ย พวกนี้ครับสามารถ จริงๆผมเอาไปหลายๆต้นนะ จะเอาอีกดีป่าวะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขุดออกมาให้ดู นี่ก็ต้นเล็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิกทางก่อน อ่า เห็นไหมเพื่อนๆ อ่ะอย่างเงี้ยสามารถเอากลับไปได้ ผมก็จะเอาทิชชู่ห่อ เดี๋ยว ใบนี้ นี่ โอ๊ย นี่ครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมอสนะครับผม โอ้ เอาไปแต่งตู้ปลาได้นะครับ ผมก็ทำตู้ปลากึ่งบกกึ่งน้ำนะครับผม เนี่ยครับ แซะไปได้นะ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เพราะว่าพื้นที่เนี้ยครับ ฝนมันตกเกือบทั้งปีนะครับผม เนี่ยครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยอยากไปนะครับผม เพราะมีเยอะแล้ว เนี่ย มอส เอาไปดีกว่า ก็สวยอยู่นะ เอาไปดีกว่า <laughs> เอาไปดีกว่า อยากได้ โห แซะน่าเกลียดมาก นะฮะเดี๋ยวผม ตอนนี้เราเจออีกต้นหนึ่งนะครับ มันเป็นต้นอะไรไม่รู้ที่มันโดนแล้วมันจะหุบนะครับ บ้านใครมีบ้างนะครับ บอกมาหน่อยนะครับ แต่พี่เป็นเด็กกรุงเทพนะครับ พี่เจออันนี้แล้วพี่ก็ตื่นเต้นนะครับ น้องๆอาจจะไม่ตื่นเต้นนะ ดูนะฮะ เดี๋ยวมันจะหุบนะครับผม ถ้าเราเอามือไปโดน ปึ๊บ อุ้ย <laughs> ดูดิมันหุบเองอะเวลาเราเอามือไปโดนอะดูนะครับ ชืบ เห็นไหมเห็นไหม อ่าเดี๋ยวถ้าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวดู มีงูป่ะเนี่ยสัตว์เลย ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ เฮ้ย หุบเองเฉย เฮ้ย เราเจอเฟิร์นอีกหนึ่งชนิดนะครับ อันนี้เป็นชนิดแบบที่เลื้อยขึ้นต้นไม้นะครับ ดูฮะ โอ้ เห็นไหม มันเกาะตามต้นไม้เนี่ยครับ เป็นแบบยาวๆนะครับผม นี่ผมเก็บไม่ได้นะ เพราะมันมันยาวนะฮะ แล้วนี่ก็ดงเฟิร์นนะครับ โอ้โห เห็นไหมเพื่อนๆโคตรเยอะอะ แต่มันต้นใหญ่อะ ผมผมไม่ชอบต้นใหญ่ผมเอาต้นเล็กๆ อันนี้ก็เจอเฟิร์นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม คืออันนี้มันเป็นใบแบบ เขียวเข้มๆนะ แล้วใบมันก็จะไม่เหมือนเฟิร์นอันแรกที่ผมเก็บมา เนี่ยใบมันจะ ใหญ่กว่า จะใหญ่ๆ สายพันธุ์อะไรไม่รู้นะครับผม แต่มันไม่มีต้นเล็กๆเลย ถ้ามีต้นเล็กๆก็จะเก็บนะ แล้วครับคุณผู้ชมเราเจออีกต้นหนึ่งฮะ มีต้นอะไรไม่รู้ คล้ายๆพวก มะพร้าวเลยเนาะ สวยอะผมเลยขอหน่อย แล้วก็เฟิร์นอันนี้ แล้วผมเหลือบไปเห็นเฟิร์นนี้ น่าสนใจอ่ะ ใบมันสวยดี เนี่ยครับ อุ๊ยมีมดอ่ะ นี่นี่นี่เพื่อนเห็นไหม น่าสนใจอ่ะตัวเนี้ยแป๊บนึง น้องกำลังน้อยเลย รากเฟิร์นไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ เนี่ย ได้แล้ว โอเค โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะมาทำ อุ๊ย เหี้ยยุงกัด ตอนนี้เราจะมาทำรากเทียมเพื่อเอาเฟิร์นกลับกรุงเทพครับ ผมจะใช้กระดาษ ระวังงูด้วยนะ ป่าป่ะผมจะใช้กระดาษทิชชู่ห่อนะครับ เดี๋ยวเราเอากระดาษทิชชู่นะครับ ไปชุ่มน้ำ ผมไม่รู้วิธีนี้ใช้ได้ป่ะ ผมคือ คือแก้ขัดไปก่อนอะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีก็บอกก็ได้นะฮะ อันนี้คือผมทำวิธีแก้ขัดไปก่อนเห็นไหม ผมม้วนแบบเนี้ย โอ้ย นี่มดนี่หว่า เนี่ยครับ แล้วผมก็เอาหนังยางรัด นะ แล้วเดี๋ยวผมเอาน้ำมาพรมเพื่อให้รากมันชุ่มๆอะฮะ เพื่อให้กระดาษมันชุ่มๆ ให้เหมือนแบบน้องอยู่ในดินนะครับ ชอบต้นไม้ครับ ชอบต้นไม้ ได้แล้วหนึ่งต้น วิต้นอะไรดอกสวยมากเลย โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำชุ่มนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูต่อครับว่า มีต้นอะไรกันบ้างนี้เราอยู่ป่าแบบ